โอเค วันนี้นะครับเราอยู่กับตัวตำนานมวยเลยนะครับ พี่สมรักนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถามหน่อยนะครับ อันนี้คือจะมาเป็นพี่เลี้ยงของคุณหมอสุรินทร์ซูเปอร์ด็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าทางฝั่งนู้นนี่โอ้ดีกรีเนี่ย
อ่าฮะ
ดีกรียาวครับ เฉพาะดีกรีของก้องธรณีครับ จากเบตงยังเชียงรายครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ครับก็ต้องมาถ่ายทอดวิชาให้กับหมอนะครับบางครั้งเพราะคุณหมอฟิตอยู่แล้ว
แล้ว อ่าฮะ
เพียงแต่มีเทคนิคต่อยังไงออมแรงยังไงอ่ามี
ใช่ครับ
ยืดหยุ่นยังไงนะครับเพื่อให้เกิดชัยชนะให้ได้
อืมแล้วคิดว่าหมอเขาจะน็อกก้องธรณีได้ไหมหรือว่าอาจจะแค่ชกและเอาชนะใจตัวเองหรือ
หมัดหมัดมวยนี่เกิดขึ้นได้หมดทุกอย่าง
อ่าฮะ
ไม่แน่ไอ้หมัดผีบอกเนี่ยป้างเข้าไปคุณหมอนี่หนักๆป้างอาจจะไปโดนโฟกัสก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้คาดว่าเอาเอาชนะคะแนนก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับเพราะว่ายากเป็นถ้าจะน็อกก้องธรณีนี่เป็นเรื่องยาก
ยากมากแน่นอนเลยครับ
ยากมากนะครับยากมากนะครับ
แล้ววางแผนการชกของคุณหมอยังไงอาจจะเป็นว่าให้เขารับก่อนไหมหรือให้เขาบุกตั้งแต่แรกใส่ให้หมดเลยหรือค่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆทางซียกหรือคิดว่าสำหรับหมอที่ไม่เคยขึ้นชกมาก่อนเขาต้องวางแผนตัวยังไงบ้าง
ต้องวางวางประการแรกครับต้องต้องรู้จัก ออมแรง
อ่าฮะ
ระบบหายใจต้องมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าแป้งนี่ลุยปั้งปั้งปั้งนี่ไปสองนาทียกสามหัวใจวายตายนี่ยุ่งเลยนะฮะ
ครับ <laughs> ไม่ไหวเลย
นะครับต้องวางแผนการชกนะฮะอาจจะใช้เทคนิคยืดหยุ่นใช้สมองเพราะเชื่อว่าหมอเนี่ยสมองเนี่ยเป็นเครื่อง
อ่าฮะ ครับ
automatic อยู่แล้วนะครับ
อืม แน่นอน
ฉลาดอยู่แล้วใช้สมองนะครับยืดยืดค่อยๆเย็บปั้งปั้งน่าน่าจะชิงทำคะแนน
แน่นอนครับ อ๋อโอเค
อย่างพี่ก้องดีกรีเยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้ชกมาสามสิบกว่าปีเออ
อ่าฮะ สามสิบปีมันนานมากเลยนะครับ
นานมากสนิมเกาะหมดแล้ว
โอ้โห
เชื่อสนิมเกาะหมดแล้ว
อ่ะอาจจะกอดแต่ว่ายังไงเราประมาทตัวตำนานเก่งขนาดนี้ไม่ได้เลยนะครับคิดว่าพี่ก้องโทนี่จะมาแบบคิดว่าเขาจะรับอย่างเดียวหรือคิดว่าเขาจะบวกแล้วก็เอาเอามอให้น็อกตั้งแต่ยกแรก
ครับผมครับผม พี่ก้องนี่เดาทางยากเพราะสมัยชกมวยไทยก็บ่งบอกเลยเข็มขัดแชมป์มวยไทยนี่ห้าเส้นแล้ว
อ่ะฮะ ห้าเส้นเลย
ในแชมป์โลกอีกขนาดเขาซ้ายว่าหนักๆนะ
อ่ะฮะ
ยังเดินต่อยถ้าเดินเนี่ยเข้าทางแก
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องยั่วให้แกเดินเข้ามานะนะข่นาดเขาซ้ายหนักๆนะหมอนะเขาซ้ายนี่ต่อยใครน็อกหมดน็อกหมด
อา โอ้โห
แต่พอมาเจอกับก้องธรณีเขาซ้ายต้องลงทางเลย
อ่า
นะครับเพราะเดินเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องชิงไหวหลอกล่อให้แกเดินเข้ามา
อ่าให้ให้ให้กองเดินเข้ามาแล้วก็สวนปั้ง
เอ อ ปั้งไป
อาจจะบล็อกบล็อกแล้วก็สวน
ปั้งไปต้องเอาสไตล์อะไร
โอเค
อะไรนะอ่า อ่า
หรืออะไร
เมเทอร์เมเทอร์
ฉับฉับฉวยแบบอ่าเมเวเดอร์ป้องกันเอาคืน
อ่าจับอ่าเมเทอร์บล็อก ปั้งปั้งเอาสไตล์สมรักษ์ คำสิงห์ก็ได้หมอ
เออ นี่สมรักนั่นเองเลยนะครับ
ตีหัวเข้าบ้านหมอ
<laughs> โอเค
ตีหัวเข้าบ้าน
ถ้างั้นขอขอบคุณมากที่เข้ามาวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้พี่กับนักมวยของตัวเองชนะให้ได้เลยครับ
ครับ ครับ แล้วสิ่งสำคัญนะคุณหมอสบายใจได้เพราะผมไปค่ายพิมาศแทบทุกวัน
ครับ เพราะ อ๋อเหรอ
นะถ้าหมอมียาอะไรแอบให้ผมวางยาได้ <laughs> ผมจะไปวางทุกวัน
สุดยอดเลย
วางทุกวันนะครับเพื่อชัยชนะของเราคุณหมอเยอะเยอะ
<laughs> สุดยอดเลย
ผมไปค่ายแกทุกวันผมจะไปวางในถังน้ำหมอเตรียมยามาให้ผมเลยนะ
<laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ อะไรที่เกิดก็มันเกิดครับ
อันนี้ความลับอันนี้เทคนิคเลยเดี๋ยวผมไปวางแผนกับหมอหมอหมอเป็นหมออยู่แล้วรู้เรื่องเกี่ยวกับยา
อ๋อโอเค ครับ อืม
แล้วผมไปค่ายแกทุกวัน
ครับ
นะครับผมจะเอาน้ำให้แกดื่มทุกวัน
โอ้โห
รับรองถึงวันชกไม่มีแรง
วางยาระยะยาวเลย
ระยะยาว
ให้เขาขี้แตกก่อนขึ้นชกเลย
ขี้แตกได้
โอเค ขอขอบคุณมากครับพี่
โอเคผมครับผมครับผมครับ
เดี๋ยวเจอกันวันที่สองเมษายนใน Idol Fight Season สอง Presented by Manly สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณมากเลย